สวัสดีครับ วันนี้ก็ไปสำรวจรังผึ้งอีกรังหนึ่งนะครับ เพราะว่าสังเกตว่าตัวมันไม่ค่อย บินเข้าบินออกนะครับ ก็เลย มาสำรวจดูนะครับ ปรากฏว่า รังนี้โดนผีเสื้อกลางคืนเข้าไปวางไข่ แล้วก็ มีรังของตัวต่อนะครับ ไปทำอยู่ทำรังอยู่ข้างในด้วยนะครับ นี่ครับเป็นรังตัวต่อครับ ทำให้ผึ้งผึ้งกลัวลนลานไม่ยอมเข้ามาทำงาน แล้วก็ มีตัวต่อเข้าไปวางไข่นะครับ เนี่ยครับไข่ตัวต่อที่ว่าเป็นศัตรูอีกชนิดหนึ่งนะครับ ที่ว่า ตัวสำคัญเลยนะครับ นี่ดักแด้ไข่ นะครับเมื่อกี้เพิ่งจัดการ ตัวแม่มันไปนะครับ นี่ตัว ไข่ของมัน ตัวร้ายเลยครับ ถ้าเราเผลอนะครับ ไม่คอยไปสำรวจนะครับ นี่ครับไข่ ของตัวต่อนะครับ ร้ายกาจมากครับ เจ้าตัวต่อ พอมันบุกเข้าไปได้นี่ก็ ทำลายทุกอย่างเลยครับ ล่าสุดผมก็เลยทำการย้ายนะครับ ย้าย ย้ายผึ้งส่วนที่เหลือนะครับ เอาไป ลงรังแต่ว่า ก็หานางพญาไม่เจอครับ พยายามหาเป็นครึ่งชั่วโมงแล้วหาไม่เจอ แต่ว่าก็เลยยกไม้ฝาปิดด้านบนทั้งฝานะครับ เอาไปไว้ในรังเลี้ยงนะครับ คาดว่า น่าจะอยู่นะครับ ครับนี่ถ้าไปเจอไม่ทันก็คงจะย้ายหมดทั้งรังครับ เพราะว่ารังนี้ก็ทำรังประมาณ สามสี่ชั้นแล้วครับ ได้ประมาณเกือบเกือบสองเดือนนะครับ แต่ก็ประชากรก็ไม่เยอะมากนะครับ แต่ว่ามีหนอนผีเสื้อไปเจาะทำลายรังแล้วก็วางไข่ ในโรงรังแล้วก็มี ตัวต่อครับ ทั้ง คือโดนยึดรังทั้งศัตรูสองอย่างเข้าไปอยู่ในรังเลยครับ ก็เลยทำให้ ผึ้งไม่ยอมทำงานไม่ยอมบินเข้าบินออกนะครับ บินน้อยนะครับ ก็เป็นที่สังเกตได้ง่ายๆนะครับ ถ้าผึ้งรังไหนที่ไม่ค่อย บินเข้าบินออกนะครับ หรือบินออกน้อยมากนะครับ จากปกติที่เคยบินเข้าออกเยอะเป็นประจำเนี่ย แสดงว่าข้างในรังมีปัญหาแล้วครับ เราต้องรีบ เปิดฝาออกดูนะครับ จะได้ หาสาเหตุเจอนะครับ ก็ รังนี้เดี๋ยวก็มาลุ้นดูกันว่าที่ย้ายลงไปใน กล่องเลี้ยงจะอยู่ต่อไหมไหมครับ หรือว่าจะ ย้ายหนีนะครับ หานางพญาไม่เจอด้วยครับ โอเคครับยังไงก็ฝาก กดติดตามเพจ ผึ้งโพรงบายพงพนาด้วยนะครับผมขอบคุณครับ